แล้วก็ชักออกแบบนี้ครับ ดึงออกนิดนึง เห็นไหมครับว่าลักษณะเปลือกที่เรากรีดมันจะบางมากเลย เห็นไหมครับ มันจะตรงเดือยของเรา เนี่ยผมอบไม่ สวัสดีครับผม มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Jack Porames ครับผม วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมลงมากรีดยางในเวลากลางวันนะครับผม เนื่องจากว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย เวลาที่ฝนเขาตกเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับผม ส่วนใหญ่แล้วฝนจะตกในเวลาช่วงเย็นๆกับตอนกลางคืนครับผม ซึ่งเราก็จะไม่ได้ยางเลยนะครับผม ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนเวลานะครับ มากรีดในช่วงตอนกลางวันเอาครับผม ถึงแม้ว่าการกรีดในตอนกลางวันนะครับ มันจะได้ ปริมาณน้ำยางที่มันน้อยกว่ากลางคืนนะครับผม แต่อย่างน้อยๆก็คือยังได้ครับผม ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยในแต่ละวันนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นผมมากรีดกลางวันเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะสาธิตวิธีการกรีดยางในรูปแบบฉบับของผมนะครับผม เดี๋ยวผมบอกนะครับว่าผมกรีดแบบไหนทำยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผม ไม่ยากครับผม ไปดูกันครับ อ่ะ เรามาดูกันครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยครับ หน้ายางมันจะอยู่แบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นมีดกรีดยางของเรานะครับ เวลากรีดนะครับผม เวลากรีดเนี่ย เราจะเอียง มีดนะครับ เข้าหาหน้ายาง ประมาณสักสามสิบองศาถึงสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วเวลาเรากรีดนะครับผม ให้เราชักมีดเนี่ยครับผม เข้าหาตัวเราครับ โดยชักออกจาก ชักจากด้านในออกข้างนอก ก็คือชักออกมาแบบนี้ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับผม ชักออกมาแล้วก็ดึงขึ้นนิดนึงครับผม ประมาณแบบนี้ ปุ๊บ อ่า แล้วก็แบบนี้ตลอดครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ไปตลอดครับผม อ่า ครับผม เนี่ยครับ จากหัวเลยครับผม แล้วก็จิกกรีด จิกเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึง เข้าหาตัว ก็คือการดึงเข้าหาตัวนั่นเองครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูครับผม มา ทีนี้มาดูครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดู โอเค นี่ครับ ตอนแรกแล้วก็จิก แล้วก็ดึงออกมา ประมาณแบบนี้ เนี่ยครับ เราจะกรีด แล้วเราก็ชักออกแบบนี้ครับ ดึงออกนิดนึง เห็นไหมครับว่าลักษณะเปลือกที่เรากรีดมันจะบางมากเลย เห็นไหมครับ มันจะบางมากครับผม เนี่ยเราก็ชัก แบบนี้ครับผม เนี่ย อ่า ลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยครับผม หัดกรีดแรกๆก็จะกรีดแบบนี้ครับ เนี่ยครับผม เห็นไหมครับว่าลักษณะเปลือกที่เรากรีดเขาออกมาเนี่ยครับผม มันจะบางมากครับประมาณ มิลหนึ่งได้ไหมครับผมผมว่าไม่ไม่น่าจะถึงมิลนะครับประมาณนี้ครับผม น้ำยางเขาก็จะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ช่วงกลางวันเนี่ยน้ำยางเขาจะออกน้อยกว่าช่วงกลางคืนนะครับผมถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยท่อน้ำยางเขามันจะขยายได้ดีกว่าท่อน้ำยางเขาจะเปิดนานกว่ากลางวันครับผมแต่กลางวันก็ออกนะครับแต่ปริมาณน้ำยางจะ สู้กลางคืนไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปดูต้นต่อไปครับ มาดูต้นนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะกรีดในลักษณะของผมก็คือผมจะกรีดยาวไปเลยนะครับในรูปแบบของผม ลักษณะนะครับผมเขาอยู่แบบเนี้ย เวลาเราดึงเข้าหาตัวเนี่ย ตรงเดือยของเราแล้วก็มีดของเราเนี่ยมันจะไม่บาดเข้าเนื้อแบบนี้ครับแต่อันเนี้ยมันมีการบาดแบบนี้เขาเรียกว่าบาดเข้าเนื้อนะครับผมอ่า แล้วเรากรีดแล้วก็เนี่ยครับ ชักออกมาถ้าเกิดคนคนเริ่มกรีดแรกๆนะครับผมก็จะชักออก แล้วก็มาต่อออกไปเนี้ยก็ชักออกไปเรื่อยๆครับผมชักมีดออกไปเรื่อยๆพอเรากรีดจนเกิดความชำนาญแล้วนะครับเราก็จะ ชักแล้วก็มีการถอยมีดนิดนึงแล้วก็ต่อครับต่อเลาะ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 ไปเรื่อยครับผม ประมาณแบบนี้เลยครับ ต้นเนี้ยที่ผมจะกรีดเนี่ยก็จะเป็นอ่าหน้ายางที่มันสูงขึ้นไปหน่อยนะครับผมอันนี้ก็อ่าก่อนหน้าเนี้ยผมไม่ได้ลงมากรีดหลายวันแล้วครับเนื่องจากฝนมันตกครับผมผมต้องมีการปรับเปลี่ยนมากรีดกลางวันครับโอเควิธีการกรีดหน้าสูงก็เหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูครับผม นี่หน้ายางอยู่ตรงนี้ครับผม อ่าน้ำยางก็จะไหลมาตามเปลือกยางนะครับ โอเค ได้ยินไหมครับเสียง ฟ้าลั่นมาอีกแล้วครับผม ส่วนต้นยางต้นนี้นะครับก็ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยครับผม ก็เหมือนกันครับหน้ายางแบบนี้กรีดง่ายครับผมไม่ยากครับ มาดูครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ คนโอบไม่มิดนะครับผม เนี่ยผมโอบไม่มิด วันนี้นะครับก็มาสาธิตนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับผมก็คือลักษณะการกรีดเนี่ยมันไม่ได้ยากครับผม แต่มันอาจจะต้องใช้การฝึกฝนสักหน่อยนึงนะครับ คนที่เริ่มหัดกรีดยางแรกๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันยากนะครับบางทีมันอาจจะเข้าบาดหน้ามั่งเปลือกที่กรีดออกมามันอาจจะมีความสม่ำเสมอของหน้ายางเนี่ยไม่เท่ากันบ้างนะครับผมเราใช้วิธีการฝึกฝนบ่อยๆกรีดทำบ่อยๆครับมันก็จะเกิดความเคยชินแล้วก็ง่ายนะครับผมเวลาเรากรีดเปลือกยางออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้หนามากนะครับมันก็จะออกบางๆนะครับผมอ่า นี่ครับมันก็จะออกเป็น แค่บางๆประมาณหนึ่งมิลครับที่เรากรีดออกมาก็แค่มิลเดียวครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราไม่ได้เขาเรียกว่าเราไม่ได้ลอกเส้นหน้ายางออกนะครับเราเรากรีดไปเลยครับผมอันนี้ต้องค่อนข้างจะต้องแบบ ใช้ความชำนาญหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่ตัดประจำก็จะตัดเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม สำหรับคนที่เพิ่งหัดใหม่ก็อาจจะต้องมีการลอกเส้นที่หน้ายางออกก่อนแล้วก็กรีดเวลากรีดก็แค่ชักมีดครับผมลักษณะแบบนี้ครับผมแล้วก็ ดึงก็คือดึง ดึงเข้าหาตัวครับดึงเข้าหาตัวเองดึงเข้าหาตัวเองเพื่อไม่ให้มันบาดหน้ายางครับผมอ่าครับประมาณนี้ครับผม ก็ วันนี้ก็อาสาธิตกันพอหอมปากหอมคอนะครับผมเผื่อให้หลายๆท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็ได้รับชม ในรูปแบบฉบับของผมเองนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวผมก็จะได้ตัดยางต่อให้เสร็จนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับผม